ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีครับพี่น้องนะฮะ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับที่ดูในช่องของคำมอส ลำเพลิน Official อยู่ตอนนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คืออ่าทีมงานแผนก
ถ้าพูดเอาไปหั่นแป้งพญาละเอาไปหั่นแป้งเจ้า
แผนกเอ่อเวทีครับแผนกจัดตั้งเวที หรือที่เรียกง่ายๆก็คือ
ตอนว่างไปไหนตอน
ทีมคอนวอยนะครับ
ตอนติดดังมันน่ะ
ทีมบลับบนอนเพื่อน
ไปข้างมันไหม
มือนี้เจริญอาหารครับมือนี้มี
มีผู้ประกาศละคุณครับเมื่อนี้มีบ้านฮักป๋าอำนาจ
โอ้บ้านฮักป๋าอำนาจเล่าสมนาคุณมา
เพิ่นมาให้ ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
หมูหมูประมาณห้าสิบโลครับ
ปาดปานนันติปา
ห้าถึงสิบโล
ห้าถึงสิบโล <laughs>
เออประมาณห้าสิบโลเลย
ตกใจเนาะ
มาทางครบแล้วยุ่งอ่ะ
อืม อันนี้ใส่หมู แต่ว่าเตาเตาอย่างดีดี อันผู้ใด
เจ็ดเบียดมันหายไปยุ่งสี่แล้วครับยุ่งบางนี้แล้วพ่อไปใช่หรอก
ผู้ใดเห็นอันอันนี้เป็นขาขาตั้งเวทีได้พี่น้อง ขาตั้งเวทีสามารถเอามาตั้งเฮี้ยงกันแล้วก็เอาอัน แผงแผงย่างนี่ตั้งได้เลย
สองฟ้าให้มาจาง
ย่างใส่หมู
แซ่บครับมือว่าน
ย่างหน้ากากหมู
อันโอ้มาแล้วเสียบี้ผู้จัดครับ
ใช่ล่ะ โอ้ยบ่ตายง่ายดีเด้อคน
เอเชีย เอนเตอร์เทนเมนต์
อืมมึงดู
ผู้จัดไล่ไหมครับตอนนี้ฝากช่องฝากยังแล้วนะครับ
ผู้จัดรายใหม่ใช่ไหม
ผู้จัดรายใหม่แต่ก่อนทำ YouTube ทุกวันนี้เปลี่ยนผู้จัดแล้ว
ยัง ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
อุ้ย
<laughs>
แต่ก่อนเป็นธุรกิจเกี่ยวกับขายเกิบครับ
อ่าแต่ว่าก็ตามกาลเวลาเนาะตามกาลเวลา
นี่นี่ เอาเอาไปหานู่นไปหานู่นให้เสียบี้ด้วยเอาไปหานู่นเลย ไอ้พ่อใหญ่มาแบ่งเอาด้วยทั้งพี่เด้อ ตาลาตาบักมาแบ่งเอาด้วย บ้านฮักป๋าอำนาจเพิ่น
ครับ
มีทุนประมาณสองพันกว่าบาทเพิ่นก็เลยมาเฮ็ด้
โอ ดีดีบ้านนี้
ป๋าอำนาจก็เลยมาเฮ็ดให้
บ้านนี้ตลาดก็แห่งอยู่ใกล้บ้านนี้
ป๋าอำนาจบ้านฮักป๋าอำนาจ
หมูกับหมูสดเด้บ้านนี้หมู
เอามาอีกนะจะไปซื้อ
สดๆเลย
พอแล้วครับพอแล้วเบิดแล้วครับเบิดแล้วครับ
คือยังว่า
เบิดงบแล้วครับ
คือยังว่า เจรพันโอนใหายอยู่ว่า
กะสิกินของข่อยบ่เลยบ่กะสิบ่ให้ข่อยติดปากติดมือดิ
ลูกน้องผู้บ่ได้ว่าป๋าอำนาจถือเลขของอย่างหลายเลย บ่หวยเนาะ เอ้ยเครื่องแสนผุดเจ็ดหมื่นกว่าพุ่นนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดมาท่านได้กินกับป๋าอำนาจเรียงคิวมาเลยเด้อมื้อนี้ ป๋าอำนาจเต็มที่ ถือเลขบักหลายไหมลอตเตอรี่กับบังพอง ใต้ดินกับบังพอง
เลี้ยงพันหาเนี่ย
เรียกมันหาแค่เนี่ยถือตั้งเจ็ดหมื่นไหม
เราใส่นี่ไปหกหมื่นแปดครับ
บ่โอนให้เมียเบิดเมียโอนมาให้แค่ห้าพัน ห้าพันให้กินให้แล้วมันเบิดเลย
อยู่กันแบบพี่แบบน้องพี่น้อง
พันว่าท่านเหลือเลี้ยงพันหาเหลือไว้ใส่หา
ไม่มีคำว่าทะเลาะเบาะแว้งฮักกันสามัคคีกัน ลูกหลายพ่อพันแม่อยู่นำกันฮักกัน
ลอตเตอรี่สองใบกับสี่พันแล้ว
เออซ้ำพี่ซ้ำน้องต่างคนต่างมาหาเหตุงานเหตุการณ์เพื่อ ส่งเสียครอบครัวลูกเต้าเลี้ยวเรียนหนังสือ แม่นบ่ครับ เออครับ เพราะนั้นแล้วเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่มีนะครับกฎระเบียบอยู่นี่มีแต่ความรักความสามัคคี
ไม่มีว่างเว้นกันเลยทีเดียว
อ่าแนวใดมันสิหยอกกันแล้วมันสิเครียดกันเฮาก็หลีกเลี่ยงออกไปซะบ่มีครับ
มีแต่ฮักกันแพงกันได้อยู่
คุณทำไมเดี๋ยว
อ่ามีแต่ฮักกันแพงกันเด้อ
ครับแม่นครับมีแต่ฮักกันแพงกัน
เออ นะ
เบิ่ง
เบิ่งแยงกัน
แต่หัวหน้าแต่ละแผนกโอ้ถือกันเบิดครับ
อืม บ่มีดอกสิมาแบ่ง
วันนี้ก็นั่งกินร่วมกันเบิดสามแผนกแล้วเนี่ย
เสียงมาแล้วนะ
แบ่งกกแบ่งกวนบ่มี
บ่ครับ
รวมเป็นหนึ่งเดียวจบ อันอันนี้ใส่หรืออิหยังมันนี่
โอ้แซ่บครับ
ให้จิ้มน้ำแหน่จะค่ำก็รู้มันเป็นไง
มาเบิด
พี่น้อง อืมมาเลยพี่น้องเด้อมาเด้อ
อันนั้นสูตรน้ำจิ้มไทยเลยนะนั่นนะ
อืม
น้ำจิ้มบักพริกบักพริกแห้งบักพริกดิบใส่
ซีฟู้ดใส่พริกป่นกับข้าวคั่ว
พริกไทยใส่ข้าวคั่วด้วย
อืม
เอานั่งนั่ง
เอาเลยครับไปไปไป
อย่าขยับ
ไปไปไป
เบิกรถเบิกรถเบิกรถ
ไปไหนก็ไป
เจ็ดพันไอ้หาพันมันเบิดอยู่กันมาขึ้น
บ่กินน้ำมูแม่
โอ้ยเงินที่ป๋าลงทุนไปทั้งปีเนี่ยเพิ่งถูกนะเนี่ย หมดไปเป็นแสนแล้ว ถึงวันนี้ได้เป็นพันเอง
ไปแล้วแต่เจ้าต้องให้ข่อยสองร้อย
ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อ เอฟซีปาอำนาจ
จะกินไม่หมดเลยใช่ไหม
เนาะสนับสนุนมา
บ้านฮักป๋าอำนาจไม่ใช่
มาบ้านฮักบ้านฮักปาอำนาจครับ
เพราะว่าข่อยไปเซ็นแล้วเขากินหลายแล้ว
บ้านฮักเล่าไปไหนโอนมาผมว่าเมีย เจ็ดพันโอนมาให้
เออก็เมียผมแหละฮะผมคนเดียวไม่มีใครหรอก
เออ
เจ้าของช่องคือผมนะเจ้าของช่องบ้านฮักอ่ะก็คือผม
อ่า
แต่ เอฟ ซี คือคนโอนมาคือเมียผม
นั่น
แค่นั้นแหละเปิดเผยแล้ว
เห็นไหมชัดเจนชัดเจนชัดเจน
แทบช็อกเดี๋ยว
<laughs> ชัดเจนแล้วก็แทบช็อกด้วย
คนงูเนาะเอดีเอดีเศร้างงเลยอหย่างว่างง
เดี๋ยว
บ้านฮักป๋านะคือผมเป็นคนตั้งช่องแต่ว่า
อืม
เอฟ ซี ผู้โอนมาให้ผมคือเมียผม
เมีย
เออ
<laughs> ชัดเจนครับพี่น้องชัดเจน
เอาเข้าเอาอุปโลกไปสั่นซะเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้มาแรกนี่นะครับอยู่ตลาดชัชวาลนะครับคลองหลวงคลองเจ็ด
เดี๋ยวมือ
ปทุมธานีครับพี่น้องครับมาตอนนี้ท่าน
บ้านฮักผมได้ยินบ่โดนเดี๋ยวบ้านฮักผมก็ขึ้น เดี๋ยวมือเข้า เดี๋ยวจะ
โอ้อันนี้ไหมมันเป็นสุกแล้วติข้างป่า
อ้าววันนี้เขาเขาอะไรเลย
สุกแล้วตัวนี้
หมูไหมอยากกินหมูไหม
นี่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 
ทั้งทั้งปลาไหลทั้งปลานิ่นทั้งปลา
อ๋อใช่นะใช่นะ
อันนี้ยังก่อน
ปลาไหลก็เหลือ
เว้ย
เนี่ยมืออื่นเนาะมืออื่นเนาะจุ๊บเด้อเนาะ
ว่าแต่เวลามันใกล้ว่าแต่ว่าแต่เวลามันได้
เอา เพื่อเบื่อ
เอาเลยเอา
พรุ่งนี้ไม่ไกลนะพรุ่งนี้อยู่แค่
ร้อยกว่าอยู่เด้อจุกเยอะแม่
จุกกระเชอ โอ้ยถึงร้อยอยู่อ่ะ
ถึงร้อยกว่าพุ่นอ่ะ
โอ้ยร้อยกว่าประมาณสิบกิโลเอง ไม่เยอะไม่เยอะ
เด่นอยู่ในวัดแม่นบ่อื่นวัดจุกกระเชอเนาะ วัดจุกกระเชอ
ไปดู
มาพี่น้องมานะครับพี่น้องอยู่ต่างแดนคือหอดบ้านบ่เนาะ นี่แหละครับวิถีชีวิตคนบ้านเรา อยู่ง่ายกินง่าย
มาเลย ตั้งได้
ทำมาหากินเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวกันไปพี่น้องเอ้ยลูกเต้าก็ต้องเล่าต้องเรียน
ตั้งหาตั้งได้นะ
ไอ้ ผู้ใดต่างด้าน
ตำรวจตัว
มื้อเนี่ย เอา มาตั้งด่านผู้ใดเขาจะมาเบิ่งบัด เอาไหมเลย มา
กินเหล้าไหม เออตั้งแต่มากินเหล้าไหมดื่มเปล่า ไม่ไหวไหม ผมร้อน
จริงครับ เอ้า
เชิญเอา สวัสดีครับบ้านฮักป๋าอำนาจได้มาเรียก
ชิมชิมกว่ากบไหมเนี่ย ชิมกว่ากบไหมเนี่ย
กบ
เนี่ยรสอยู่เนี่ย
เอามาได้ใส่
มามาชิมไหมเนี่ยมา
อย่าเฝ้าไป
ฮะ
ชิมกันยังมาเด้อ
อ๋อเดี๋ยวไปชิมให้เบิ่งก่อน
ค่อยใส่สูตรเจ้าล่ะแต่ว่าจะมันคือบ่คือ เอาสวัสดีครับ
เด้อเดี๋ยวมาหาเด้อ
จ้า
เดี๋ยวไปไป
โอ้ยจ้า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  จำได้ละเนาะ
เอายังบ่เอายังอีกบ่
ก็บ่บ่ละจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
จ้าเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาหาหนาหาน
ๆครับมาจอดนี่คือเอาบ่จะได้ล็อกไว้ให้
บ่ลาบ่ลาบ่อยากทั้งหมดมี
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่สนับสนุนมาเนี่ยได้อยู่ได้กินกันบักหลายนึงนี่
จ้า
ครับผม
มามาหาโลด
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าไป
ขอบคุณครับจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอฟ ซี ฮะเพิ่นที่สนับสนุนเครื่อง
ตัวน้อย
เครื่องอันนี้มา
แล้วยัง
นี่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 
วัวแล้วบ่
ไปกลัวแล้วเหลือปลาไหลได้ป่ะนี่ปลาไหลเนี่ยว่าจะให้ปลาอำนาจเด้
อะไรกันนี่
อืม
อันนี้ยังกบ
กบมันนี่กบ
กบยังก็มีแบบ ตับมันน้ำบ่โอ้ทั้งหนังเลยบ่
หนัง
มาปลามดมามา
มันก็แซ่บอยู่ล่ะ แซ่บอยู่
ค่อยแซ่นั่น
แซ่บอยู่
ใบ โอ้โบแมน ดอกมัน
ไม่กะเพราเนี่ยบ่
โบแมนนี่ไหม
โอ้สะเดาโอ้คล้ายๆกว่าหนูนั่นล่ะ
แมน
แซ่บอยู่
ไม่ตักข้าวมาด้วยอ่ะป๋า
ปลาบ่กินกว่าหนูแล้วมันน่ะแซ่บเลยเนาะ
โอเค
แซ่บตัว พ่อเอกเราเฮ็ดแซ่บแซ่บ
กว่าหนูเดี๋ยวไปแถวอีสานก่อนจะกินแน่นอน
แต่กินแน่นอน
สามเอเดอร์สามเอเดอร์ขนาด
ครับโอ้ยสามเอ็ดสิมีเวลากว่าบ่ล่ะ <laughs> มันยาก
หาไว้ตัวเดี๋ยวขัวเองกันเลยตัว
เออแบบนั้นได้อยู่
เด้อนี่ ผัดเผ็ด
แต่มันยากอีหลีก็สิให้เอามาให้พ่อกำมอดขัวอยู่หลังรถล่ะ
ครับ
หาหนู
มันเหลืออันนั้นเด้เสียบีจัดการแม่
เอียนมันวะ
เอียนนั่น
ไอ้ปนี่ไอ้นั่นไหม บ่
อันอัน
ไอ้เขาเอิ้นหยังกระซ่ายไหม
ก็ใช่ทำปลาอำนาจเราบอกเราจะเอามา
มาขอยพัดให้ มีกะทิบ่
ถามแล้วก่อน
ถ้าแกงกะทิหมดหมดเสียเสียเสียปลาไหล
ผัดกะทิผัดเผ็ดกะทิ
เสียปลาไหลเลย
อืม
ผัดแบบผัดปลาดีกว่า โอ้ผัดกะทิหมดเลย
นี่แหละผัดกะทิแหละอร่อยสุด
โอ้ มาโอ้โอ้อะไรอ่ะ
เนี่ยทำมาแล้วอยู่บ้านอร่อยอย่างนี้เลย
นะ
ไม่เคยไม่แต่
ก็ไม่รู้ละสูตรใครสูตรมันเนาะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่คือผมไม่เคยทำอ่ะ
แต่ของป่าคือ
เออมันก็ต้องไม่มีกะทิ
คือผัดป่า
เออใช่ไอ้นี่สูตรอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าสูตรแกก็ลองดูเผื่อเผื่อมันอร่อย
เออไม่รู้ลองดู อ่า
อร่อยจริงอร่อยจริงมันจะออกมันมันหวานหวานๆใช่
ถูกนะ จะอร่อยเออ
ลองชิมดูลองชิมดู
ได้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 
โอ้ได้หอดเนื้อ นี่หอดเนื้อผมจะเนี่ย
แมน เอาไว้สำหรับวันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณมากมายสำหรับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับที่สนับสนุนเข้ามาครับพี่น้องครับ
เอาแล้วมันว่าแบบ
สวัสดีครับ